สวัสดีค่ะทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะที่ทุกท่านให้ความสนใจกับรายการ SirirajDerm Direct หรือว่า SiDD ซึ่งเป็นโมดูลของการเรียนการสอนวิชาทางผิวหนังของภาควิชาตจวิทยา จริงๆแล้วนะคะ โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เราเนี่ยอยากจะทำให้แพทย์ทั่วไป หรือแพทย์ทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญแล้ว หรือยังไม่เชี่ยวชาญ หรือแม้แต่นักศึกษาแพทย์ เราเนี่ยทำโครงการนี้โดยที่มีเนื้อหาทั้งหมด แปด โมดูล โดยที่ตอนนี้เนี่ยเราเปิดให้ชมฟรี หนึ่ง โมดูล ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเช่นกันนะคะ มีผู้ชมเข้ามาอย่างหลากหลาย อัตราการวิวนี่ถือว่าทะลุเพดานนะคะ ตอนนี้เราเปิดแล้วนะคะ ตั้งแต่ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเริ่มเปิดเต็มทุกโมดูล แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับแพทย์ทั่วไปก็จะทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าพัน บาท ซึ่งจะได้ทุกโมดูลเลย เนื้อหาวิชาประมาณ สามสิบ กว่าเรื่องนะคะ แต่สำหรับนักศึกษาแพทย์นะคะ ก็จะลดราคาลงครึ่งหนึ่ง เหลือแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เราก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็เราจะขึ้น คิว อาร์ Code Link ของเนื้อหาให้ ถ้าทุกท่านอยากจะกระจายหรือว่าส่งต่อความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จัก ก็เชิญได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ